ผมก็ได้ข่าวมาว่ากองทัพก็ประณามเหมือนกัน นะครับในส่วนของกองทัพบกก็ประณามว่านายฮุนเซนและฮุนมาเน็ตคืออาชญากรสงคราม ถามว่ามันเกินไปไหมมันไม่เกินครับ นะฮะการปะทะกันเนี่ยมันจะต้องไม่โดนเป้าหมายที่เป็นพลเรือน แต่นี่กระสุนนัดแรกนะครับไอ้หัวจรวดลูกแรกที่ไปตกมันตกใส่บ้านประชาชนทำให้เด็กสองเดือนเสียชีวิตทันที ทำให้เด็กสองสองเดือนเสียชีวิตทันทีนะนอกนั้นนะครับไอ้หัวรบนะครับที่ไปตกตามปั๊มน้ำมันอันนี้อันตรายมากเลยนะ คือเป็นลักษณะการตั้งใจให้เกิดผลนะ นะครับเป็นการยิงเพื่อหวังผล แต่การยิงครั้งนี้หวังผลครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันทำให้นายฮุนเซนพลาด วันนี้อย่าไปคิดว่าฮุนเซนชนะเรานะ นอกจากทางการทหารที่เขาแพ้เราอย่างราบคาบแล้วเนี่ย ในทางการเมืองบนเวทีโลกเขาก็กำลังที่จะพ่ายแพ้เรา ถ้าเรามีนักการเมืองที่ฉลาด ถ้าเรามีนักการเมืองที่ไม่คิดจะจ้องขายชาติขายบ้านเมืองเนี่ย นะครับผมว่ายังไงงานนี้เราชนะขาดชนะแบบเบ็ดเสร็จ คือพูดง่ายๆว่าบนบนบนเวทีโลกเนี่ยเราจะต้องประกาศให้นายฮุนเซนเนี่ยเป็นอาชญากรสงคราม แล้วหลังจากนั้นเราจะต้องลากฝรั่งเศส เอาฝรั่งเศสเนี่ยตัวปัญหาเนี่ย นะครับเอามา มาถกต่อหน้านะครับสมาชิกชาติสมาชิก ยู เอ็น ต่างๆให้ให้ฝรั่งเศสมันตอบออกมามัดตัวเอง คุณเชื่อผมนะครับคนเป็นโจรเนี่ยมันขึ้นศาลยังไงมันก็ปฏิเสธนะครับของขอบคุณครับพี่ลมหนาวนะฮะ อะไรที่มันเป็นโจรอะไรที่มันเอามาแล้วมันไม่สุจริตเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ปฏิเสธ มันคงไม่รับสารภาพอะไรหรอกยกเว้นว่าเราจะต้องมีหลักฐานไปตบหน้ามัน อย่างน้อยนะครับผมอยากจะฝากบอกไปถึงนะครับกรมสนธิสัญญาหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศถ้าท่านไม่มีเอกสาร นะครับเรื่องอนุสัญญาโตเกียวเนี่ยให้ท่านไปติดต่อท่องช่องท็อปนิว ผมนะครับให้ที่ผมจะบอกเนี่ยคือบอกรัฐมนตรีไปขอช่องท็อปนิวนะครับขอบคุณพี่น้องที่ donate มาจุดห้าหกนะครับขอบคุณมากนะครับ จริงไหมฮะ ให้พี่น้องเอ้ยให้รัฐมนตรีเราไปขอเอกสารจากช่องท็อปนิวเขามีอยู่ นะครับนักวิชาการเขาผมจำชื่อด็อกเตอร์ท่านไม่ได้ เคยเอามาเปิดอยู่ในรายการมีมีตัวสำเนาของอนุสัญญาโตเกียวอยู่ แล้วตัวท่านเองก็บอกว่าเผลอๆกรมสนธิสัญญากระทรวงต่างประเทศไม่มีเอกสารชิ้นนี้แล้ว แต่แกโชคดีบอกแกมีและแกก็เอามาเปิดให้ดู นะครับไม่ว่าจะเป็น ช่อง พี พี ที วี ก็เคยไปออกนะครับก็เคยไปออกว่ามันมีอยู่และเราก็เห็นเอกสารชุดนั้นจริงใครที่มาดูคลิปผมผมก็เคยเปิดไอเอกสารตรงนี้ให้ดูว่ามันมีอยู่จริง ขณะในคลิปผมผมยังเอามาได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกอะไร วันนี้กองทัพจะเดินหน้าด้วยมาตรการใดๆก็แล้วแต่ผมก็ผมก็มีความรู้สึกว่าผมพอใจ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่สบายใจเลย ไม่สบายใจมากๆคือเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ เรื่องของคนไทยไปทำร้ายร่างกายชาวเขมรที่อยู่ในอยู่ในเมืองไทยที่เขาทำมาหากินเนี่ย ไอ้เรื่องนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการไปทำร้ายเขา นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องไอ้คนตัวชนวนก่อเหตุเนี่ยคือไอ้ฮุนเซนไอ้ตระกูลฮุน ไม่ใช่คนพวกนี้ ไอ้พวกปากดีทั้งหลายมันอยู่ฝั่งเขมรหมด ไอ้คนที่อยู่ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าแต่ละคนทำคลิปอ้อนวอนขอชีวิต อ้อนวอนอยากกระทืบเขา เขาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นด้วยหลายคนก็บอกว่าผมเนี่ยด่าแต่ฮุนเซน ผมยังจะโดนอีกเหรอเนี่ย เขายอมสละว่าเขาจะไม่กลับบ้านถึงเวลาต่อวีซ่าไม่ได้เขาก็ตั้งใจจะหนี อะไรเนี่ยนี่ผมไม่เห็นด้วยกับการที่ไปกระทืบเขาหรือการที่ไปตบหน้าเขานะฮะขอบคุณพี่สายใจนะครับสำหรับสติกเกอร์นะฮะ นั่นแหละ ฝากหน่อยนะครับเห็นได้ข่าวว่ามีกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งนะครับเห็นว่าเดินตามล่าหาคนเขมรก็ฝากฝากไว้นิดนึงก็แล้วกัน ถ้าเจอก็อย่าไปทำร้ายเขานะครับผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะมันมีกลุ่มย่อยๆเนี่ยไปตามเก็บยอดอยู่ นะครับล่าสุดก็มีนักกลุ่มนักมงนักมวยอะไรไปตบหน้าเด็กเขมรเขาไอ้หาเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายไอ้อย่างเงี้ยสมควรจะโดน นะครับ และมีอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปขับรถเก๋งเจอคนเขมรกำลังเดินกลับบ้านก็ไปกระทืบเขา ไอ้อย่างนี้ผมไม่เห็นด้วย นะครับคือถ้าจะทำอะไรไปทำตรงนู้นเลย ไปเลยตาเมือนทมนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาจุดเก้าเก้านะครับขอบคุณมากนะฮะ ก็อยากจะฝากขอร้องคนไทยด้วยกันนะครับถ้าเจอคนเขมรเขาไม่มีทางสู้ไม่มีอะไรเราอย่าไปรังแกเขา นะครับเขาทำมาหากินก็ปล่อยเขาทำมาหากินไปเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้เราเรามีเป้าเดียวคือตระกูลฮุน เราอย่าหลงประเด็น นะครับเดี๋ยวเรากลายเป็นถูกว่าไอ้เหี้ยคนอื่นเขาจะหาว่าเราไปรังแกประชาชนเขามันจะไปเข้าทางไอ้สมรังสี ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ได้หวังดีกับประเทศไทย ไอ้เหี้ยนี่ก็ขายชาติตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็มาอยู่อเมริอยู่ฝรั่งเศสไม่ให้ความร่วมมือเขาแล้วเป็นไงครับ ยังที่จะร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาอีกขอบคุณพี่จิมนะครับสำหรับสติกเกอร์นะฮะพี่รวยวันดีนะฮะ นะครับผมขอไม่ขอไม่ขอตำหนิแต่ขอห้ามปรามมาไว้ถ้าพวกเราเป็นคนไทย อย่าไปรังแกคนที่อ่อนกว่าอย่าไปหมาหมู่ แต่ถ้าเจอที่ปราสาทตาเมืองทมแล้วกวนตีนทุกอย่างเต็มที่ครับคุณจะมีอาวุธคุณจะมีเหล็กไม้มีดอะไรก็เรื่องของคุณเลย คุณก็ไปซัดกัน แต่ถ้าเดินริมถนนอย่าทำอันนี้ถือถือว่าเป็นการ ขอร้องกันแล้วกันนะครับเพราะกูก็ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวแม่งก็มางานรถทัวร์ก็มาลงกูอีก นะครับเดี๋ยวกลายเป็นไอ้เฮียเปิดศึกไทยกับไทยเปิดศึกกันนะฮะ ก็ถือว่าขอร้องกันนะครับเราทำเฉพาะเขมรที่ ส่อแววเป็นสายลับ ในกรุงเทพคงไม่มีหรอกแต่แถวสุรินทร์บุรีรัมย์ไอ้ศรีสะเกษ อะไรพวกนี้น่าจะมีแต่แถวนี้เราไม่มีหรอกกรุงเทพสบายใจได้นะครับ ถ้าเขมรขอเจรจาเราต้องกำหนดเงื่อนไขให้มันเอาทหารไปเจรจาไม่เอานักกฎหมายไปเจรจากับเขมร เราเป็นทหารอยู่ในระหว่างทำการรบ ถ้าเราจะต้องเจรจาเราต้องเอาทหารไป แล้วเชื่อผมได้เลยว่าปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายเราปิดทางขึ้นทั้งหมด <coughs> อย่าเปิด และที่สำคัญที่สุดเรื่องนี้ถ้าจะให้จบสวยๆถ้าจะให้จบสวยๆกองทัพถามประชาชนครับ ไม่ต้องให้รัฐบาลถามไอ้พวกรัฐบาลผมไม่สนใจแม่งอยู่แล้วไอ้พวกกะโหลกกะลาพวกเนี้ย รองกองทัพต้องถามประชาชนว่าฮัลโหล พวกเราพร้อมที่จะสร้างกำแพงแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมจะสร้างกำแพง นะครับไปซื้อเหล็กซื้อปูนซื้อเหล็กซื้อเหล็กเส้นซื้อปูนซีเมนต์มานะครับ เราจะทำกำแพงแม่งครบเจ็ดจังหวัดเลยคือยาวไปเลยเจ็ดแปดร้อยกิโลเมตรตอกยาวไปเลยแล้วเราเป็นผู้กำหนดโดยใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แล้วเมื่อนั้นกูจะยุติ คือพูดง่ายๆว่ากูตัดความสัมพันธ์กับมึงและถ้ากดกูเป็นรัฐบาล กูจะสั่งปิดสถานทูตทันทีกูไม่เอาคนเขมร วันนี้ถ้ารัฐบาลบอกยังเอาเขมรอยู่ต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีผมก็บอกคุย ผมก็พูดคำนี้เลยคุย มึงไม่เห็นนะหลานไอ้ฮุนเซนเป็นทูตอยู่ประจำประเทศไทยยัดแม่ นะครับมึงไม่เห็นเหรอ ขนาดกลับอยู่ในไทยไม่กล้าเลยเหมือนแมวเลยเรียกมาลูบหัวเล่นเรียกมากลางเขาเล่นนะเมียว พอกลับถึงเขมรเท่านั้นนะโอ้โหแม่งคิดว่าแม่งเป็นราชสีห์ไอ้เหี้ยมองไปอีกทีหมาก็ไม่ใช่ ไปพิมพ์ด่าคนไทยอีกพิมพ์ด่าประเทศไทยอีกนี่คือสันดานเขมร แล้ววันนี้ประเทศไทยยังต้องมีความขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับเพราะผมถามว่าวันนี้คุณยังจะคบมันอีกเหรอ ถ้าเกิดประเทศไทยไม่คบเขมรสักประเทศหนึ่งผมถามว่าประเทศเราจะล่มจมจะชิบหายกันไหมถามแค่นี้ คุณไปดูเขมรเนี่ย ทุกวันนี้คุณว่า อี ยู แม่งใหญ่ไม่ใหญ่ อี ยู เนี่ยนะครับสั่งให้ Apple นะครับเลิกผลิตนะครับไทยไอ้ที่เสียบชาร์จสาย Lightning ถ้ามึงไม่เปลี่ยนจาก Lightning เป็น ยู เอส บี ซี นะมึงไม่ต้องผลิตมาขายในในส่วนของ อี ยู โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ทิมคุกเป็นไงขวยตั้งทันทีเลยบอกป้าพวกเราเปลี่ยนเถอะไม่งั้นเป็นไงเราขาย Apple ไม่ได้ เพราะตลาด อี ยู ตลาดใหญ่ แล้ววันนี้เขมรก็โดน อี ยู เนี่ยแบน นะครับคว่ำบาตรขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับเขมรโดน อี ยู คว่ำบาตรโดนอีกหลายชาติคว่ำบาตรเอาไว้ถามว่าทำไมมันอยู่ได้ ขนาดคนของมันมาขอทานในบ้านเรามันยังอยู่กันได้เลยอะ จริงไหมแล้วนับภาษาอะไรอย่างภูฏานเนี่ยภูฏานเนี่ยไม่ได้คบใครเยอะเลยคบอินเดีย คบอินเดียคบสวีเดนเขาคบอยู่สองประเทศเขาค้าขายกันอยู่สองประเทศทำไมภูฏานอยู่ได้ จริงไหมครับพี่ตาตาพี่โอโปะนะครับเนี่ยพี่นาฏใช่ไหมถ้าทหารไม่จัดการมันก็ อ่ามันก็จะขี่คอขี่หัวเราเหมือนเดิมอีกไม่ใช่ทหารจัดการเราต้องไม่คบเลยขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ ไม่ใช่จัดการอย่างเดียวเราต้องไม่คบ และสร้างกำแพงปิดเอาไว้เลย ประนามให้โลกรู้ว่าเขมรต้องเหี้ยขนาดไหนต้องเลวขนาดไหนยัดแม่ขนาดประเทศไทยถึงขั้นต้อง สร้างรั้วกั้นไม่ให้เข้ามา จริงไหมครับงบประมาณไหนที่เป็นงบประมาณของคนไทยทำทางทำสะพานเชื่อม ไปทิ้งทุบทิ้งให้หมด เอาระเบิดไปติดและระเบิดทิ้งสะพานให้หมดไม่ต้องให้แม่งเข้ามา